ความเงียบคืออำนาจ หรือคือความอ้างว้างที่กัดกินหัวใจ บนชั้นสูงสุดของตึกระฟ้าใจกลางกรุงเทพมหานคร แสงไฟจากภายนอกสาดส่องผ่านกระจกบานมหึมาเข้ามาห้องทำงานที่ตกแต่งอย่างหรูหราแต่เย็นเยียบ คุณหญิงอารยาสุริวงศ์ไพศาล ซี อี โอ หญิงแกร่งแห่ง อารยาบิวตี้เอ็มไพร์ อาณาจักรเครื่องสำอางและสินค้าหรูที่เธอสร้างขึ้นมาจากสองมือเปล่า กำลังจ้องมองจอคอมพิวเตอร์ด้วยแววตาเฉียบคมใบหน้าขาวจัดภายใต้เรือนผมสีดำ ขลับที่ก้าวเป็นมวยอย่างประณีตนั้น เรียบตึงไร้ริ้วรอยแห่งวัย แต่แฝงความเหนื่อยล้าที่ซ่อนไว้ภายใต้เกราะแห่งความสมบูรณ์แบบ เสียงของเธอที่สั่งงานผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับทีมงานในต่างประเทศนั้นเด็ดขาด และตรงพลังเฉกเช่นทุกครั้ง ความสำเร็จคือทุกสิ่งสำหรับเธอ มันคือกราดป้องกันความยากไร้ในอดีต คือหลักประกันว่าเธอจะไม่ต้องกลับไปยืนในจุดที่เคยถูกเหยียบย่ำอีกรถคันหรู เคลื่อนตัวออกจากอาคารสำนักงานในยามวิกาล มุ่งหน้าสู่คฤหาสน์หลังงามในย่านอภิมหาเศรษฐีที่นั่น ความเงียบสงัดรอต้อนรับเธอเช่นเคย คฤหาสน์ที่กว้างใหญ่ราวกับวังนี้ กลับดูอ้างว้างไร้ชีวิตชีวา เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น จัดวางอย่างเป็นระเบียบส่วนสวยตัดแต่งไร้ที่ติ แต่ทั้งหมดนั้นเย็นชาเหมือนเจ้าของบ้าน น้องเมฆบนชั้นสูงสุดของตึกระฟ้าใจกลางกรุงเทพมหานคร แสงไฟจากภายนอกสาดส่องผ่านกระจกบานมหึมา เข้ามาในห้องทำงานที่ตกแต่งอย่างหรูหราแต่เย็นเยียบ คุณหญิงอารยาสุริวงศ์ไพศาล ซี อี โอ หญิงแกร่งแห่งอารยาบิวตี้เอ็มไพร์ อาณาจักรเกินเครื่องสำอางและสินค้าหรูที่เธอสร้างขึ้นมาจากสองมือเปล่ากำลังจ้องมองจอคอมพิวเตอร์ด้วยแววตาเฉียบคมใบหน้าขาวจัดภายใต้เรือนผมสีดำ ขลับที่กล้าวเป็นมวยอย่างประณีตนั้น เรียบตึงไร้ริ้วรอยแห่งวัย แต่แฝงความเหนื่อยล้าที่ซ่อนไว้ ภายใต้เกราะแห่งความสมบูรณ์แบบ เสียงของเธอที่สั่งงานผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับทีมงานในต่างประเทศนั้นเด็ดขาด และตรงพลังชักเช่นทุกครั้ง ความสำเร็จคือทุกสิ่งสำหรับเธอ มันคือกราดป้องกันความยากไร้ในอดีต คือหลักประกันว่าเธอจะไม่ต้องกลับไปยืนในจุดที่เคยถูกเหยียบย่ำ อีกรถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวออกจากอาคารสำนักงานในยามวิกาล มุ่งหน้าสู่คฤหาสน์หลังงามในย่านอภิ มหาเศรษฐีที่นั่น ความเงียบสงัดรอต้อนรับเธอเช่นเคย คฤหาสน์ที่กว้างใหญ่ราวกับวังนี้ กลับดูอ้างว้างไร้ชีวิตชีวาเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น จัดวางอย่างเป็นระเบียบสวนสวยตัดแต่งไร้ที่ติ ลูกชายวัยเจ็ดขวบของเธอนั่งอยู่บนโซฟาตัวใหญ่ในห้องนั่งเล่น ดวงตากลมโตมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างไร้จุดหมาย ข้างกายมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่ห่างไกลเด็กชายเมฆไม่พูด เขาเลือกที่จะปิดปากเงียบมานานหลายเดือนแล้ว และอาการวิตกกังวลก็แสดงออกมาชัดเจนขึ้นทุกวัน กลับมาแล้วเหรอคะคุณแม่ เสียงเล็กของพี่เลี้ยงเอ่ยขึ้นเบา อารยาพยักหน้ารับสันจันเดินเข้าไปหาน้องเมฆย่อตัวลงเล็กน้อยทำการบ้านเสร็จแล้วยังลูก น้ำเสียงของเธอราบเรียบเป็นทางการ ไม่มีแววของความอ่อนโยน น้องเมฆเพียงแค่พยักหน้าไม่สบตาผู้เป็นแม่ ดีมาก อารยาพูดแค่นั้นแล้ว ลุกขึ้น แม่มีงานต้องทำต่อ พรุ่งนี้เจอกันเย็งฮะเธอหมุนตัวเดินไปยังห้องหนังสือปล่อยให้ความเงียบและความห่างเหินครอบคลุมบรรยากาศอีกครั้ง นางซอยผู้ช่วยส่วนตัวที่ทำงานกับอารยามานับสิบปีเดินตามเข้ามาในห้องหนังสือ พร้อมแฟ้มเอกสารในมือ คุณหญิงคะ มีเรื่องข่าวซุบซิบในโซเชียลเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของคุณหญิงเรื่องน้องเมฆค่ะ เริ่มมีผลกระทบกับยอดสั่งซื้อสินค้าบางตัวแล้วนะคะ อารยาขมวดคิ้วเล็กน้อย จัดการซะ อย่าให้เรื่องไร้สาระพวกนี้มากระทบธุรกิจของฉัน แม้ปากจะพูดเช่นนั้น แต่ลึก เธอก็รู้ว่าปัญหาของน้องเมฆไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอีกต่อไป เออ คุณหมอของน้องเมฆแนะนำว่าน่าจะลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กอย่างจริงจังดูนะคะคุณหญิง นางซอยเอ่ยขึ้นอย่างกล้ากลัว บางทีอาจจะจะช่วยให้น้องเมฆดีขึ้นได้ อารยาเงียบไปครู่หนึ่ง ความคิดเรื่องภาพลักษณ์ที่อาจเสียหาย และบางทีอาจเป็นความรู้สึกผิดเล็กๆที่ซ่อนอยู่ลึกสุดใจทำให้เธอตัดสินใจหาคนที่เก่งที่สุดมา ฉันต้องการผลลัพธ์ ไม่ใช่ข้ออ้าง นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้นายภาคินจิรโชติวงศ์ก้าวเข้ามาในโลกที่เป็นไปด้วยเกราะกำบังของคุณหญิงอารยาภาคิน นักจิตวิทยาเด็กผู้มีชื่อเสียงด้านการบำบัดด้วยศิลปะและการเล่น ก้าวเข้ามาคฤหาสน์สุริยวงศ์ไพศาลด้วยท่าทีสบายรอยยิ้มบางตาลประดับอยู่บนใบหน้าคมคายที่ดูอบอุ่น ดวงตาของเขามีประกายอ่อนโยนและเข้าใจ แต่งกายเรียบง่ายแต่ดูดีมีรสนิยมแบบผู้ดีเก่า ซึ่งขัดกับบรรยากาศเคร่งขรึมและหรูหราโออาของบ้านอย่างสิ้นเชิง การเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างคุณหญิงอารยาและภาคินเต็มไปด้วยความตึงเครียดอารยามองค์ชายหนุ่มตรงหน้าด้วยสายตาประเมินและไม่วางใจ วิธีการของคุณดูเหมือนการเล่นสนุกมากกว่าการรักษา ดิฉันต้องการเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ คุณภาคินไม่ใช่แค่การเสียเวลา คุณหมอของน้องเมฆแนะนำว่า น่าจะลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กอย่างจริงจังดูนะคุณหญิง นางซ้อยเอ่ยขึ้นอย่างกล้ากลัว บางทีอาจจะช่วยให้น้องเมฆดีขึ้นได้ อารยาเงียบไปครู่หนึ่ง ความคิดเรื่องภาพลักษณ์ที่อาจเสียหาย และบางทีอาจเป็นความรู้สึกผิดเล็กๆที่ซ่อนอยู่ลึกสุดใจ ทำให้เธอตัดสินใจหาคนที่เก่งที่สุดมา ฉันต้องการผลลัพธ์ไม่ใช่ข้ออ้าง นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้นายภาคินจิรโชติวงศ์ก้าวเข้ามาในโลกที่เต็มไปด้วยเกราะกำบังของคุณหญิงอารยาภาคิน นักจิตวิทยาเด็ก ผู้มีชื่อเสียงด้านการบำบัดด้วยศิลปะ และการเล่นก้าวเข้ามาในคฤหาสน์สุริยวงศ์ไพศาล ด้วยท่าทีสบายตามรอยยิ้มบางหน้าประดับอยู่บนใบหน้าคมคายที่ดูอบอุ่นดวงตาของเขา มีประกายอ่อนโยนและเข้าใจ แต่งกายเรียบง่ายแต่ดูดีมีรสนิยมแบบผู้ดีเก่า ซึ่งขัดกับบรรยากาศเคร่งครึมและหรูหรา โออาของบ้านอย่างสิ้นเชิง การเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างคุณหญิงอารยาและภาคินเต็มไปด้วยความตึงเครียด อารยามองค์ชายหนุ่มตรงหน้าด้วยสายตาประเมินและไม่ไว้วางใจ วิธีการของคุณดูเหมือนการเล่นสนุกมากกว่าการรักษา การเล่นคือการทำงานของเด็กครับคุณหญิง ภาคินตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น และศิลปะคือภาษาที่หัวใจของพวกเขา สื่อสารออกมาได้ดีที่สุด น้องเมฆต้องการพื้นที่ปลอดภัยและความเข้าใจไม่ใช่การบังคับครับ อารยาไม่พอใจกับคำตอบนั้น แต่เธอยังคงให้โอกาสเขา ดิฉันจะให้เวลาคุณ แต่ถ้าภายในหนึ่งเดือนไม่เห็นความคืบหน้า เธอไม่ได้พูดต่อแต่ความหมายนั้นชัดเจน เธอยังสั่งให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มในห้องกิจกรรมของน้องเมฆเพื่อจับตาดูทุกการกระทำของภาคิน ภาคินเริ่มกระบวนการบำบัดน้องเมฆด้วยความอดทน เขาไม่ได้พยายามให้น้องเมฆพูด แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเงียบวาดรูปด้วยกัน หรือฟังเพลงเบาๆ เขาสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเป็นกันเองค่อยทำลายกำแพงน้ำแข็งที่เด็กชายสร้างขึ้นรอบตัวอารยา แอบมองผ่านจอภาพในห้องทำงานของเธอหลายครั้ง เธอเห็นภาคินนอนกลิ้งไปกับพื้นเล่นกับน้องเมธเย็นเทนกับน้องเมฆเห็นน้องเมธเริ่มหยิบสีเทียนขึ้นมาขีดเขียนอย่างลังเล และบางครั้งเธอก็เห็นรอยยิ้มจางปรากฏขึ้นบนหน้าเล็กของลูกชาย รอยยิ้มที่เธอไม่ได้เห็นมานานแสนนานความรู้สึกประหลาดใจและสับสนเริ่ม ก่อตัวขึ้นในใจของเธอ ความขัดแย้งทางความคิดระหว่างอารยาและภาคินยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะ อารยาคาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ในขณะที่ภาคินยืนยันว่าการเยียวยาต้องใช้เวลาและความใส่ใจ คุณหญิงลองหาเวลาอ่านนิทานให้น้องเมย์ฟังก่อนนอนดูสิครับ หรือทานอาหารเย็นด้วยกัน โดยไม่มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ภาคินเสในวันหนึ่ง ดิฉันไม่มีเวลาสำหรับเรื่องพวกนั้นหรอกค่ะ เธอไม่ได้พูดต่อแต่ความหมายนั้นชัดเจน เธอยังสั่งให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มในห้องกิจกรรมของน้องเมฆเพื่อจับตาดูทุกการกระทำของภาคิน ภาคินกระบวนการบำบัดน้องเมย์ด้วยความอดทน เขาไม่ได้พยายามให้น้องเมย์พูด แต่ใช้เวลาส่วนใหญ่แบบการเล่นเงียบๆวาดรูปด้วยกัน หรือฟังเพลงเบาๆเขาสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเป็นกันเอง ค่อยทำลายกำแพงน้ำแข็งที่เด็กชายสร้างขึ้นรอบตัวอารยา แอบมองผ่านจอภาพในห้องทำงานของเธอหลายครั้ง เธอเห็นภาคินนอนกลิ้งไปกับพื้นเล่นกับน้องเมฆ เห็นน้องเมย์เริ่มหยิบสีเทียนขึ้นมาขีดเขียนอย่างลังเล และบางครั้งเธอก็เห็นรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าเล็กเด้งของลูกชาย รอยยิ้มที่เธอไม่ได้เห็นมานานแสนนาน ความรู้สึกประหลาดใจและสับสนเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ อารยาตอบเสียงเย็นชา หน้าที่ของดิฉันคือหาเงินเพื่อให้เขามีทุกอย่าง แต่น้องเมย์อาจจะต้องการแม่มากกว่า ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จนะครับคำพูดของภาคินเหมือนเข็มเล่มเล็กที่ทิ่มแทงใจอารยา แม้เธอจะไม่แสดงออกก็ตาม ภาคินพยายามอธิบายให้อารยาเข้าใจว่าปัญหาของน้องเมฆส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดความอุ่นทางอารมณ์ และความคาดหวังที่สูงเกินไป ที่เธอส่งผ่านไปยังลูก โดยไม่รู้ตัว มีอยู่วันหนึ่งอารยาพยายามจะเข้าไปกอดน้องเมฆแต่เด็กชายกลับตัวแข็งทื่อและเริ่มตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อภาคินเดินเข้ามาใกล้และพูดคุยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน น้องเมย์กลับค่อยผ่อนคลายลงภาพนั้นทำให้อารยารู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรง เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองเป็นครั้งแรก ว่าสิ่งที่เธอทำมาตลอดนั้นถูกต้องจริง หรือในคืนที่เงียบสงัดความทรงจำในอดีตที่เธอพยายามฝัง ลบไว้ผุดขึ้นมาภาพความยากลำบากในวัยเด็กที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ภาพความผิดหวังจากความรักครั้งเก่าที่ถูกทอดทิ้ง เพราะความยากจนความทรงจำเหล่านั้นคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นคนแข็งก้าวและปิดกั้นตัวเองจากความรู้สึกอ่อนแออารยา เริ่มลองทำตามคำแนะนำของภาคินอย่างเสียไม่ได้ เธอพาน้องเมฆไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้าน ภายใต้การดูแลของพี่เลี้ยงและบอดี้การ์ดอย่างใกล้ชิด แม้จะรู้สึกอึดอัดและไม่เป็นธรรมชาติ แต่เธอก็ได้เห็นแววตาที่อยากรู้อยากเห็นของลูกชาย เมื่อมองเห็นดอกไม้และผีเสื้อ น้องเมฆเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทีละน้อย เขาเริ่มส่งเสียงอื้ออายลำคอ เริ่มชี้นิ้วไปยังสิ่งที่เขาสนใจ และที่สำคัญที่สุดคือเขากล้าสบตาผู้เป็นแม่บ้าง แล้วความเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้เปรียบเหมือนแสงสว่างริบหรี่ที่ส่องเข้ามาในหัวใจที่มืดมิดของอารยาเธอเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวภาคินมากขึ้น ไม่ใช่แค่ฐานะนักจิตวิทยา แต่ฐานะผู้ชายคนหนึ่งที่มีความเข้าใจและจิตใจดีงาม ความสัมพันธ์ระหว่างอารยาและภาคิน เริ่มผ่อนคลายลงการสนทนาของเขากว้างขวางขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของน้องเมธอีกต่อไป อารยา พบว่าภาคินเป็นคู่สนทนาที่ฉลาด และมีมุมมองที่น่าสนใจ เขามาจากครอบครัวผู้ดีเก่าที่ร่ำรวย แต่กลับเลือกที่จะทำงานช่วยเหลือเด็กเล็กแทนที่จะสืบทอดธุรกิจของครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งที่อารยาไม่เคยเข้าเข้าใจ วันหนึ่ง ขณะที่ภาคินกำลังเล่านิทานให้น้องเมฆฟังในห้องกิจกรรมอารยา เดินผ่านและหยุดยืนฟังอยู่เงียบๆ น้ำเสียงทุ้มนุ่มของภาคินและเสียงหัวเราะคิกคัก เบาๆของน้องเมฆทำให้บรรยากาศในห้องนั้นอบอุ่นอย่างประหลาดอารยา เผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวเป็นรอยยิ้ม ที่ไม่ได้มาจากหน้าที่หรือการเสแสร้งแต่มาจากความรู้สึกบางอย่างที่ก่อตัวขึ้นในใจคู่แข่งทางธุรกิจของอารยา เริ่มปล่อยข่าวลือเสียหายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับภาคิน โดยพยายามสร้างภาพว่าเธอละเลยลูกและไปติดพันกับชายหนุ่มข่าวลือแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในวงสังคมและสื่อออนไลน์ สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของอารยาและบริษัทของเธอ อารยาโกรธจัด เธอเรียกทีมกฎหมายและฝ่ายประชาสัมพันธ์มาจัดการเรื่องนี้ทันที ดิฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายสิ่งที่ดิฉันสร้างมาด้วยเรื่องไร้สาระแบบนี้ ภาคินรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเขารู้สึกกังวลแทนอารยา แต่ก็พยายามวางตัวเป็นกลาง คุณหญิงครับ เรื่องนี้อาจจะเป็นโอกาสให้คุณหญิงได้แสดงให้สังคมเห็นถึงความรักที่คุณหญิงมีต่อน้องเมฆอย่างแท้จริงนะครับคำพูดของภาคินทำให้อารยาฉุกคิด แทนที่จะตอบโต้ด้วยความเกรียวกราด เธอเลือกที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเปิดอก เธอพูดถึงปัญหาของน้องเมธและความพยายามในการช่วยเหลือลูกอย่างจริงใจ เธอไม่ได้ปฏิเสธความสัมพันธ์ฉันทันเพื่อนกับภาคิน แต่เน้นย้ำว่าเป้าหมายหลักคือการดูแลน้องเมฆให้ดีที่สุด ท่าทีที่จริงใจและเปิดเผยของอารยา ทำให้กระแสสังคมเริ่มเปลี่ยนไป หลายคนเริ่มเห็นใจและเข้าใจเธอมากขึ้น วิกฤตครั้งนี้กลับกลายเป็นโอกาสให้อารยาได้แสดงด้านที่อ่อนโยนและเป็นแม่ของเธอ ออกมาซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน ในระหว่างที่อารยากำลังเผชิญกับมรสุมข่าวลือน้องเมฆกลับมีพัฒนาการที่ก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดวันหนึ่ง ขณะที่ภาคินกำลังสอนน้องเมธวาดรูปเด็กชายหยิบสีเทียนสีฟ้าขึ้นมาแล้วค่อยเปล่งเสียงออกมาเป็นคำแรกในรอบหลายเดือน คุณ ภาคินรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเขารู้สึกกังวลแทนอารยาแต่ก็พยายามวางตัวเป็นกลาง คุณหญิงครับเรื่องนี้อาจจะเป็นโอกาสให้คุณหญิงได้แสดงให้สังคมเห็นถึงความรักที่คุณหญิงมีต่อน้องเมฆอย่างแท้จริงนะครับ คำพูดของภาคินทำให้อารยาฉุกคิดแทนที่จะตอบโต้ด้วยความเกรียวกราดเธอเลือกที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเปิดอกเธอพูดถึงปัญหาของน้องเมฆและความพยายามในการช่วยเหลือลูกอย่างจริงใจขึ้น ฟ้าภาคินตะลึงไปครู่หนึ่ง ก่อนที่รอยยิ้มกว้างจะปรากฏขึ้นบนใบหน้า เขารีบโทรศัพท์แจ้งข่าวดีนี้ให้อารยาทราบทันที อารยาซึ่งกำลังเคร่งเครียดอยู่กับการประชุมวางสายจากภาคินด้วยมือที่สั่นเทาน้ำตาคลอหน่วยขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวคำว่าฟ้า ที่ลูกชายเปล่งออกมานั้นมันมีความหมายมากกว่าแค่สีมันคือแสงสว่างคือความหวัง เย็นวันนั้นอารยากลับบ้านเร็วกว่าปกติเธอตรงไปยังห้องกิจกรรมที่นั่นเธอเห็นน้องเมย์กำลังนั่งระบายสีอยู่กับภาคินอย่างสนุกสนาน เมื่อน้องเมย์เห็นเธอเขาก็เงยหน้าขึ้นมองแล้วพูดด้วยเสียงที่ยังไม่ชัดเจนนัก แม่ ฟ้า พร้อมกับชูภาพวาดท้องฟ้าสีครามให้เธอดู อารยากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เธอทรุดตัวลงนั่งข้างลูกชายกอดเขาไว้แน่น ใช่ลูก ฟ้าสวยมากจ๊ะน้ำเสียงของเธอสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความสุขภาคินมองภาพแม่ลูกกอดกันด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เขารู้สึกว่ากำแพงน้ำแข็งในใจของคุณหญิงอารยาเริ่มละลายลงแล้วจริงๆ หลังจากเหตุการณ์นั้นบรรยากาศในคฤหาสน์สุริยวงศ์ไพศาลก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น อารยาพยายามหาเวลาอยู่กับน้องเมฆมากขึ้น เธอเริ่มอ่านนิทานให้เขาฟังก่อนนอน พยายามทำอาหารง่ายๆที่ลูกชายชอบแม้จะยังดูเงอะงะและไม่คุ้นเคย แต่ความพยายามของเธอก็ทำให้น้องเมฆรู้สึกได้ถึงความรักที่แท้จริง ความสัมพันธ์ระหว่างอารยาและภาคินก็พัฒนาไปอีกขั้น พวกเขามีโอกาสได้พูดคุยกันถึงเรื่องส่วนตัวมากขึ้น อารยาได้เรียนรู้ว่าภาคินเองก็มีปมในใจ จากการที่พ่อแม่ของเขาคาดหวังให้เขาสืบทอดธุรกิจ แต่เขาเลือกที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเอง การได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน ทำให้ทั้งคู่รู้สึกใกล้ชิดและเข้าใจกันมากขึ้น จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อบริษัทอารยาบิวตี้เอ็มไพร์เผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท คู่แข่งรายสำคัญเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ลอกเลียนแบบสูตรลับของอารยา แถมยังทุ่มงบประมาณมหาศาลในการทำตลาด ฟ้าสวยมากจ้ะ น้ำเสียงของเธอสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความสุขภาคิน มองภาพแม่ลูกกอดกันด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เขารู้สึกว่ากำแพงน้ำแข็งในใจของคุณหญิงหญิงอารยาเริ่มละลายลงแล้วจริงๆ หลังจากเหตุการณ์นั้น บรรยากาศในคหะสุริยงไพศาลก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อารยาพยายามหาเวลาอยู่กับน้องเมฆมากขึ้น เธอเริ่มอ่านนิทานให้เขาฟังก่อนนอน พยายามทำอาหารง่ายๆที่ลูกชายชอบ ส่งผลให้ยอดขายของอารยาตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย หุ้นของบริษัทดิ่งลงเว พนักงานเริ่มเสียขวัญคณะกรรมการบริหาร กดดันให้อารยารีบแก้ไขสถานการณ์โดยด่วน อารยาเคร่งเครียดอย่างหนัก เธอทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการกอบกู้วิกฤตจัดจนแทบไม่มีเวลาให้น้องเมฆอีกครั้ง ความเย็นชาและห่างเหิน เริ่มกลับมาเยือนความสัมพันธ์ของแม่ลูก ในขณะเดียวกันนั่นเอง โรงเรียนนานาชาติที่น้องเมธเรียนอยู่กำลังจะจัดงานแสดงประจำปีน้องเมธได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนชั้นขึ้นไปร้องเพลงบนเวที ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจฝึกซ้อมมานานและตื่นเต้นมาก เขาอยากให้แม่ไปดูเขาแสดงเป็นที่สุด คุณแม่ต้องไปดูเมฆร้องเพลงนะครับ น้องเมธบอกอารยาด้วยแววตาคาดหวัง อารยามองลูกชายด้วยความรู้สึกสับสน ในใจของเธอเต็มไปเรื่องงานที่รุมเร้า เออ แม่จะพยายามนะลูก แต่ช่วงนี้แม่ยุ่งมากจริงๆ คำตอบของเธอทำให้น้องเมฆหน้าสลดลงทันที ภาคินซึ่งอยู่ในเหตุการณ์พยายามพูดกับอารยา คุณหญิงครับ งานแสดงครั้งนี้สำคัญกับน้องเมฆมากนะครับ มันเป็นโอกาสที่เขาจะได้แสดงความสามารถและความมั่นใจที่เขาสร้างขึ้นมา แต่คุณก็เห็นว่าบริษัทของดิฉันกำลังเจอปัญหาใหญ่แค่ไหน อารยาตวาดกลับด้วยความหงุดหงิด ถ้าดิฉันไม่รีบแก้ไขทุกอย่างที่สร้างมาอาจจะพังทลายลงได้ วันงานแสดงของน้องเมฆมาถึง อารยายังคงนั่งหัวหมุนอยู่กับการประชุมฉุกเฉินเพื่อหาทางออกจากวิกฤตบริษัท โทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เป็นสายจากนางซอย คุณหญิงคะ น้องเมฆไม่ยอมขึ้นเวทีค่ะ เขาเอาแต่ร้องไห้หาคุณหญิง อารยาชะงักไป ในหัวของเธอ เสียงของน้องเมฆที่อ้อนวอนให้เธอไปดูเขาร้องเพลงดังก้องขึ้นมา ภาพใบหน้าผิดหวังของลูกชายซ่อนทับกับตัวเลขขาดทุนมหาศาลของบริษัท คุณหญิงครับ เราต้องตัดสินใจเรื่องแผนกู้วิกฤตด่วนแล้วนะครับ เสียงของหนึ่งในผู้บริหารดังขึ้น อารยามองไปยังจอโปรเจคเตอร์ที่แสดงกราฟหุ้นที่ดิ่งลงเหวแล้วเธอก็มองไปยังโทรศัพท์ในมือ ในเสี้ยววินาทีนั้น เธอตัดสินใจบางอย่างได้ เลื่อนการประชุมออกไปก่อน เธอสั่งเสียงเฉียบขาด ดิฉันมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำ อารยารีบขับรถไปยังโรงเรียนของน้องเมฆด้วยตัวเอง เธอวิ่งฝ่าผู้คนเข้าไปในหอประชุม ที่นั่น เธอมองเห็นน้องเมฆกำลังยืนตัวสั่นอยู่ข้างเวที น้ำตาไหลอาบแก้ม ภาคินกำลังพยายามปลอบโยนเขาอยู่ น้องเมฆ อารยาตะโกนเรียกเด็กชายหันมามอง เมื่อเห็นว่าเป็นแม่เขาก็วิ่งโผล่เข้ามากอดเธอแน่น คุณแม่ ฮือ เมฆนึกว่าคุณแม่จะไม่มาแล้ว อารยากอดลูกชายไว้แนบอก แม่มาแล้วจ้ะ แม่มาดูคนเก่งของแม่ร้องเพลง เธอมองไปยังภาคินด้วยสายตาขอบคุณวันนั้น น้องเมฆขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีด้วยรอยยิ้มกว้างเสียงเล็กของเขาสั่นเครือในตอนแรก แต่เมื่อเห็นแม่ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างล่างเขาก็ร้องออกมาได้อย่างมั่นใจ และไพเราะจับใจอารยามองค์ลูกชายบนเวที น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจไหลริน เธอตระหนักในวินาทีนั้นว่า ความสำเร็จทางธุรกิจที่เธอขวยคว้ามาทั้งชีวิต เทียบไม่ได้เลยกับรอยยิ้มและความสุขของลูกชายคนนี้ หลังจากการแสดงจบลง อารยาเดินจูงมือน้องเมฆออกมาจากหอประชุมภาคินเดินตามมาข้าง ขอบคุณนะคะ คุณภาคิน อารยาเอ่ยขึ้นเบาๆ ถ้าไม่ได้คุณ ดิฉันคงทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตไปแล้ว คุณหญิงทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ ภาคินยิ้ม หัวใจของแม่ยอมยิ่งใหญ่เสมอ วิกฤตของบริษัทยังคงอยู่ แต่หัวใจของคุณหญิงอารยาได้พบทางสว่างแล้ว หลังเหตุการณ์วันนั้น อารยาเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด เธอยังคงมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาของบริษัท แต่เธอไม่ได้ละเลยน้องเมฆอีกต่อไป เธอจัดตารางเวลาให้ตัวเองได้อยู่กับลูกมากขึ้น พาน้องเมฆไปทำกิจกรรมต่างๆที่เขาชอบ เมฆนึกว่าคุณแม่จะไม่มาแล้ว อารยากอดลูกชายไว้แนบอก แม่มาแล้วจ๊ะ แม่มาดูคนเก่งของแม่ร้องเพลง เธอมองไปยังภาคินด้วยสายตาขอบคุณวันนั้น น้องเมธขึ้นไปร้องเพลงบนเวที ด้วยรอยยิ้มกว้างเสียงเล็กๆของเขาสั่นเครือในตอนแรก แต่เมื่อเห็นแม่ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างล่าง เขาก็ร้องออกมาได้อย่างมั่นใจ และไพเราะจับใจระยามองค์ลูกชายบนเวที น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจไหลริน เธอตระหนักในวินาทีนั้นว่า ความสำเร็จทางธุรกิจที่เธอขวยคว้ามาทั้งชีวิต เทียบไม่ได้เลยกับรอยยิ้มและความสุขของลูกชายคนนี้ หลังจากการแสดงจบลง อารยาเดินจูงมือน้องเมฆออกมาจากหอประชุมภาคินเดินตามมาข้าง ขอบคุณนะคะคุณภาคิน อารยาเอ่ยขึ้นเบาละ ถ้าไม่ได้คุณ ดิฉันคงทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตไปแล้ว คุณหญิงทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับ ภาคินยิ้ม หัวใจของแม่ย่อมยิ่งใหญ่เสมอ วิกฤตของบริษัทยังคงอยู่ แต่หัวใจของคุณหญิงอารยาได้พบทางสว่างแล้ว หลังเหตุการณ์วันนั้น อารยาเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด เธอยังคงมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาของบริษัท และที่สำคัญที่สุดคือ เธอเริ่มแสดงความรักและความอ่อนโยนต่อลูก อย่างเปิดเผยน้องเมฆเอง ก็ตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของแม่ด้วยความรักและความสดใส เขากลับมาเป็นเด็กที่ร่าเริง และเต็มไปด้วยจินตนาการอาจวิตกกังวลและไม่ยอมพูดของเขา หายไปจนเกือบเป็นปกติ ความสัมพันธ์ระหว่างอารยาและภาคินก็พัฒนาไปในทางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พวกเขากลายเป็นเพื่อนคู่คิดที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุน ซึ่งกันและกัน อารยาเริ่มมองเห็นภาคิน ไม่ใช่แค่ในฐานะนักจิตวิทยาของลูกชาย แต่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เธอรู้สึกสบายใจและไว้วางใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของเธอ ให้เขารับรู้วันหยุดสุดสัปดาห์ วันหนึ่ง อารยภาคินและน้องเมย์ชวนกันไปเที่ยวทะเลหัวหิน เป็นครั้งแรกทั้งสาม คนเล่นน้ำทะเลด้วยกันอย่างสนุกสนาน สร้างปราสาททรายและทานอาหารทะเลอร่อยได้ ริมหาด เสียงหัวเราะของน้องเมฆดังก้องไปทั่วชายหาด อารยามองภาพลูกชายวิ่งเล่นอย่างมีความสุขสลับกับหมอบหน้าเปื้อนยิ้มของภาคิน หัวใจของเธอพองโตด้วยความสุข อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณดูมีความสุขมากเลยนะครับ ภาคินพูดขึ้นขณะที่พวกเขานั่งมองพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันอะไรยิ้มบางครั้ง ค่ะ ดิฉันเพิ่งรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ไกลตัวแค่นี้เอง ในที่สุด อารยาก็สามารถนำพาอารยาบิวตี้เอ็มพายผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยกลยุทธ์ใหม่ ที่เน้นความจริงใจและความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้น เธอเรียนรู้ที่จะบริหารงานโดยให้ความสำคัญกับความสุขของพนักงาน และสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วน